ผมอ้นนายสุภาพ พูลโสภาครับ อยู่ทีมคุ้มบลอเจสกีทีมนนทบุรีครับ เรือเบอร์ T เก้าสิบหก ครับ ประเทศไทยครับ ที่เริ่มแข่งก็แข่งขันปี สองพันยี่สิบ ครับ รุ่น Endurance ลงทำการแข่งขันเจ็ตสกีครั้งแรกก็ได้แชมป์โลกเลยครับ เป็นรายการคิงคัพและ World Series เป็นถ้วยรางวัลอันทรงเกียรติครับ เพราะว่าเป็นถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีใครเก่งไหมก็ทุกคนเก่งเท่าเทียมกันหมดครับ รวมทั้งประเทศไทยก็เหมือนกันครับ สภาพร่างกายก็ยังไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่าที่เกิดอุบัติเหตุไว้ก็ยังรักษาตัวอยู่ครับ แต่ก็ใจสู้เต็มร้อยอยู่ครับ เกิดอุบัติเหตุตอนที่ตกจากเรือแล้วก็กระดูกกลางหลัง ร้าวหัก ตอนนี้อยู่ในช่วงที่พักฟื้น แต่ก็เริ่มจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เรือตอนนี้พร้อมจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เพราะว่าทีมงานกำลังลอง test ทุกอย่างอยู่ครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ก็คือพร้อมที่จะสู้ศึกครั้งนี้ครับ ฝากแฟนคลับทีมคุ้มรอก็ร่วมเชียร์กันในวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านช่วยติดตามชมแล้วก็ช่วยเชียร์เบอร์ T เก้าสิบหก ผมสุภาพ พลโสภาด้วยครับ